อ่า
มีมีปลาเสื้อผ้าเด็กผู้ชาย
เอาเสื้อผ้าคนโตนะครับ พอดีผ่านมาก็เอาของมาแจก ครับเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในก็ละไปเรื่อยเลยโยมนะครับ นี่ก็น่าจะได้หลายวันเนาะ
ครับ
ประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกเยอะนะครับ <laughs> ผมตุ้งนี่เขาตัดมาจากสวนนี่ตั้งแต่เช้าแล้วครับ ก็ก็เด็ดเอาเนาะโยมเนาะนะครับ เราเสื้อผ้าอีกสักสองถุง
มีคนอยู่ไหม
ไม่เป็นไร เขาไปทำงาน
บ้านนี้ไปทำไง
เออเขาไปทำงานไม่เป็นไร ครับ แล้ว ได้ทำงานกันบ้างไหม
อะไรนะครับ
ว่าได้ทำงานกันไหม
ไม่สบายอยู่ไม่ได้ทำงาน
อืมไม่สบาย
เจตาอยู่ครับยังไม่ได้ไป
อ๋อช่วงฝน
ได้กี่อย่าง
ฝนก็ตกใช่ไหม
ครับผม
อืมตกทุกวันไหมที่นี่
ไม่ได้ต่อสองวันแล้วครับ
เหรออืม
อาจารย์ไม่ได้วอลงมา อาจารย์วอค่ะอาจารย์
ไม่ได้เอามา เสื้อผ้าหมดเลยใช่ไหม โอเคโอเคโอเคอ่าอ่าโอเคอ่ะมีความสุขนะครับ ไปครับอ่านี่นี่นี่ก็ได้อีกหลายวันนะโยมเนาะประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับอ่ะจำนวนพรครับครับผมครับผมโชคดีนะครับ อ่าหายไวนะครับ <laughs> อ่ะไปครับ อ่าไปครับตอนนี้ อืม นี่เราไป ไปครับตอนนี้เราไป กันต่อครับ อ่ะ ไปต่อไปนะครับ ไปครับ ไปแจกทานกันต่อครับ ครับเอ่อสาธุครับ
ใครล็อกอะ